สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ อีกเช่นเคย วันนี้ก็ พาพี่ๆทุกท่านมา ดูสูตรปุ๋ยนะครับ หรือว่าผสมปุ๋ย ใส่ข้าวกข107นะครับ เป็น อายุข้าว 18 วันนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยรอบที่1นะครับ สูตรที่ผมใส่ก็มียูเรีย 1 ลูกนะครับ 15 78 3 ลูกนะครับ แล้วก็ 16 20 0 1 ลูก นี่นะครับ ผสม 15 78 นะครับ แล้วก็ยูเรีย แล้วก็บวกกับ 16 20 0 แล้วก็ 15 78 นะครับ อีก 2 ลูก ก็แล้วแต่ละท่านจะผสมแบบไหนนะครับ ผมจะผสมแบบที่ท่านเห็นอย่างนี้เลยนะครับ โดยการเรียง ยังไงก็ได้นะครับ จะตักยังไงก็ได้นะครับ 15 78 ผมใช้ของตามงกุฎนะครับ แล้วส่วน 16 20 0 ใช้ของตากระต่าย 46 00 ก็ใช้ของตากระต่ายนะครับ สูตรในรอบนี้ก็จะหว่านทั้งหมด 5 ลูกนะครับ เป็นสูตรแบบนี้เลยนะครับ การผสมก็ง่ายๆนะครับ แค่มีกระสอบ เอามา1ใบนะครับ แล้วก็ตัก ยูเรียนะครับ ตัก 15 78 นะครับ แล้วก็ตัก 16 20 0 แล้วก็มาตัก 15 78 อีกทีหนึ่ง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ แล้วเราก็เช็คไปเช็คมานะครับ ส่วนปุ๋ย ที่เหลือนะครับ ก็คือเราจะเอาไว้หว่านรอบ2นะครับ กับรอบ3 รอบ2กับรอบ3 ผมจะไม่ใช้ยูเรียนะครับ จะใช้ 16 20 0 ตากระต่ายแทน แล้วก็ใช้ 15 5 20 นะครับ ตาปุ๋ยทิพย์นะครับ ผสมกับปุ๋ยตัวใหม่นะครับ สูตรใหม่ที่เป็นสูตรดีแล้วก็ใส่เพียวๆได้ นั่นก็คือสูตร 15 5 3 5 นะครับ เราสามารถเอา 15 5 3 5 เพียวๆตัวเนี้ยนะครับ เอาไปใส่รอบ2กับรอบ3 โดยที่ไม่ต้องผสมอะไรได้เลยนะครับ ใช้ปุ๋ยทิพย์ 15 5 3 5 ตัวเนี้ยเพียวๆได้เลย ลูกละ 1,090 บาทนะครับ 15 5 3 5 เลขสวย ส่วนรอบแรก ถ้าใครจะใช้ปุ๋ยทิพย์ 25 77 เขาก็มีนะครับ ไม่ต้องมานั่งผสมแบบนี้อีกแล้วนะครับ ที่ผมผสมนี่ก็เพราะว่าผมอยากให้ปุ๋ยเนี่ย มันออกมาหลากหลาย การใช้งานแล้วก็พืชเนี่ยกินได้หลากหลายมากกว่าการเอาสูตรใดสูตรหนึ่งมา ใส่เพียวๆครับ ก็จะใช้ปุ๋ยทั้งหมด 15 ลูก 15 ลูกนะครับ หว่านรอบละ 5 ลูกนะครับ ก็จะหว่าน 3 รอบ รอบละ 5 ลูก ก็เป็นทั้งหมด 15 ลูกนะครับ ต่อพื้นที่ 14 ไร่ ก็ตกไร่ละลูกนิดๆนะครับ ในการหว่านปุ๋ยกข107 ครั้งแรกก็ว่าจะหว่าน ไร่ละลูกกว่านะครับแต่ก็ดูแล้วก็ตกไร่ละลูกนะครับกำลังพอดีนะครับ ก็ตามนี้นะครับสูตรปุ๋ยที่เตรียมไว้แล้วก็ไปเดี๋ยวเราก็ ไปดูนะครับ ว่าทำไมผมถึง ใช้ยูเรีย ในรอบแรกแค่ลูกเดียวทำไมผมถึงเอาสูตรเข้ามาผสมยูเรียทำไมผมไม่หว่านยูเรียเพียวๆทำไมผมไม่หว่าน15 7 18เพียวๆทำไมผมไม่เอา25 77มาเอาเพียวๆไปดูกันเลยครับ
ก็มาต่อนะครับมาต่อจากภาพเมื่อกี้นี้นะครับจากเราผสมปุ๋ยเสร็จนะครับผมก็จะทำการหว่านเลยนะครับในวันนี้แหละนะครับ ก็อายุข้าวตอนนี้ก็18วันนะครับ18วันกข107ก็ตามภาพที่ท่านเห็นอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นยังครับว่าข้าวมันเขียวนะครับข้าวผมเนี่ย มันเขียว นะครับเขียวจากน้ำนะครับน้ำกับดินที่ดีนะครับ เมื่อน้ำดินดีนะครับข้าวมันจะโตสูงนะครับอ่ะคุณดูลักษณะข้าว นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับลักษณะข้าวนะครับ พุ่งโตเขียวนะครับหลังจากที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วก็ตามนะครับนี่คือลักษณะหญ้านะครับผักบุ้งมันจะเน่าตายอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับว่า หญ้าที่มันโดนน้ำแช่เนี่ยนะครับเนี่ยมันก็จะเน่าตายแต่จริงๆมันต้องเพิ่มระดับน้ำให้สูงกว่านี้นะครับ แต่ผมจะเอาแบบนี้แหละหญ้ามันเหลือรอดแค่ไหนก็ ให้มันรอดไปนะครับเพราะว่าข้าวมัน100 วันขึ้นนะครับ นี่คือลักษณะแปลงนานะครับแปลงนา ที่เรา ทำการ ฉีดยาแล้วก็ปล่อยใส่น้ำนะครับวิทน้ำใส่แล้ววันนี้เราจะมาหว่านปุ๋ยนะครับเห็นไหมครับว่าลักษณะข้าวเนี่ยมันเติบโต เขียวแล้วก็สูงนะครับผมถึงได้ไม่เน้นการใส่ยูเรียนะครับส่วนท่านไหนที่ข้าวแบบเหลืองแจ้แกนมันไม่ค่อยพุ่งอันนั้นนะคุณใส่ยูเรียได้เลยในรอบที่2รอบที่3สามารถผสมยูเรียได้เลยส่วนคนที่ นาเป็นแบบผมเนี่ยนะครับน้ำมันดีอ่ะน้ำมันเขียวนะครับหรือว่าข้าวมันเขียวเนี่ยการใส่ปุ๋ยยูเรียในรอบแรกเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็การที่ข้าวมันเขียวจัดหรือว่ามันพุ่งจัดโตจัดเนี่ยแล้วคุณไม่ดูลักษณะข้าวของคุณนะครับเนี่ย ข้าวพวกคุณเนี่ยมันเขียวดีอย่างเงี้ยนะครับมันเขียวมันโตมันพุ่งนะครับแล้วคุณไม่ดูลักษณะใบข้าวหรือต้นข้าวเป็นหลักนะครับคุณโฟกัสแต่อยากจะให้มันเขียวอยากจะให้มันงามแล้วคุณก็อัดปุ๋ยยูเรียไปเยอะๆเนี่ย ระวังเรื่องหนอนกอแมลงที่จะตามมานะครับอันนี้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนตัวเนี่ย ผมจะใช้สูตรในการบังคับไม่ให้ข้าวมันไหลมันงามนะครับผมถึงได้เน้นแต่สูตรไม่เน้นพวกยูเรียเยอะนะครับ เพราะว่าการที่เราหว่านปุ๋ย โดยการสังเกตต้นข้าวเนี่ยหรือว่าดูข้าวเป็นหลักเนี่ย ปัญหามันจะเกิดน้อยหรือว่าปัญหามันจะไม่เกิดปัญหานะครับแต่ถ้าคุณแบบ ทำโดยที่คุณไม่ได้มองต้นข้าวว่าเขียวพอยางงามพอยางอย่างเงี้ยแล้วคุณใส่ ยูเรียในรอบแรกเนี่ยอย่างผมเนี่ย คุณดูนะครับถ้าข้าวพวกคุณเขียวแล้วงามแบบผมอย่างเงี้ยแล้วคุณใส่ยูเรียรอบแรกเพียวๆเลยโดยที่ไม่มี16 20 0ไม่มี15 5 20หรือไม่มี15 78เข้าไปช่วยกดเนี่ยคุณคิดว่าข้าวคุณมันจะไหลไปถึงไหนล่ะครับใบอาจจะงออาจจะงามหนอนแมลงก็อาจจะกวน ผมถึงได้ให้หนักตัวท้ายเข้าไปช่วยนะครับเพื่อลด ความงามของข้าวเนี่ยให้มัน drop ลงนะครับคราวนี้เรื่องแมลงเรื่องเชื้อราเนี่ยมันก็จะเกิดน้อยเพราะว่าข้าวมีภูมิคุ้มกันนะครับ ฉะนั้น ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับว่ามันจะมองเป็นแบบไหนเดี๋ยวคุณดูแล้วกันว่าหลังจากหว่านปุ๋ยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงคุณดูภาพตอนนี้ไว้นะครับว่าลักษณะข้าวมันเป็นประมาณนี้นะครับมันเขียวแบบนี้ผมถึงได้ไม่ใส่ยูเรีย นะครับ โอเคในรอบที่2กับรอบที่3เนี่ยผมจะเน้นไปทางหนักสูตรหมดเลยนะครับผมจะไม่ใส่ยูเรียแต่ถ้าท่านไหนที่รอบแรกใส่ยูเรียไปแล้วมันเขียวแบบนี้เลยนะครับ รอบที่2นะครับ ผมไม่แนะนำให้คุณใส่ยูเรียนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาหนอนนะครับแล้วมาตามแก้ทีหลังมันจะหมดเงินหมดปัญหาเยอะนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ข้าวอายุ18วันเดี๋ยวผมไปผสมปุ๋ยให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำการหว่านกัน ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ก็มาต่อกันเลยนะครับก็ วิธีการผสมปุ๋ยในแนวทางของผมนะครับสำหรับ คนที่ทำนาน้อยๆนะครับทำนาน้อยๆนะขอย้ำ ไม่ได้ทำนาเยอะนะครับก็ สักประมาณ20ไร่อะไรประมาณนี้นะครับก็20ไร่ ก็จะแนะนำเป็นการผสมแบบที่ผมผสมอยู่เนี่ยนะครับก็ ตัก นะครับแต่ละ สูตรปุ๋ยนะครับ ลงไปในกระสอบ ตักทีละสูตรทีละสูตรทีละสูตรให้มันครบที่เราเรียงนะครับเนี่ย เราก็ตักไปเลยนะครับ16นะครับ20 0อย่างเงี้ยนะครับ15 78อย่างเงี้ยยูเรียอย่างเงี้ยเราก็ตักไล่ไปเรื่อยนะครับไล่ใส่ลงไปในกระสอบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราตักเต็มกระสอบเอาแค่ครึ่งเดียวนะครับเอาแค่กำลังเรายกไหว นะครับขอย้ำเอาแค่กำลังเรายกไหวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ตักนะครับ15 78อย่างนี้นะครับตักลงไปนะครับเป็นเม็ดสีเดียวกันนะครับปุ๋ยตามงกุฎเป็นเม็ดสีเดียวกันนะครับแล้วก็ตักยูเรียนะครับอีกหนึ่งตักลงไปนะครับ แล้วเราก็มาตัก15 78ลงไปตามนะครับ แล้วเราก็ตามไปด้วย 16 20 0 อีก1ตักนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วย 15 78 เราจะตักวนแบบนี้ครับ เท่ากับที่กำลังเรายกไหว จากนั้นเราก็ยกกระสอบที่เราตักลงไปเนี่ย เทใส่กระสอบเปล่าอีกกระสอบหนึ่ง เพื่อทำการ ให้ปุ๋ยเนี่ยมันไหลออกจาก1กระสอบไปลงอีกกระสอบหนึ่งให้เท่ากันนะครับแค่นี้เอง จากนั้น หลังจากเราเทใส่กระสอบมาแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นกระสอบอย่างที่ท่านเห็นแบบนี้ จากนั้นเราก็ยกออกมานะครับมาเทใส่เครื่องฉีดหรือเครื่องพ่นของเรา มันก็จะเท่ากับ เรา เช็คหรือว่าทำให้มันเข้ากันในรอบที่2นะครับมันก็จะ เข้ากันดีนะครับอย่างที่ท่านเห็น สูตรรอบนี้ก็ขอย้ำก่อนนะครับเป็นยูเรีย1ลูกนะครับ15 78 3ลูก16 20 0 1ลูก เขารวมกัน นะครับ ได้จำนวนกระสอบ นะครับ5ลูกนะครับต่อ14ไร่นะครับในการหว่านรอบที่1นะครับ ก็ตามนี้ เราก็ผสมใส่อย่างนี้เลยนะครับ ข้าวเนี่ยนะครับให้ทุกท่านมองสัญลักษณ์ นะครับมองข้าวตนเองเป็นหลัก การใส่ยูเรียจะเยอะจะน้อย ให้ขึ้นอยู่กับที่ลักษณะข้าวพวกท่าน ถ้าข้าวพวกท่านมีความเขียวมีความงามนะครับ เป็นทุนหรือว่าดินดีนะครับ เป็นพื้นเป็นทุนก็แนะนำว่าให้ใส่ยูเรีย1ลูก นะครับต่อ14ไร่หรือต่อ10ไร่หรือต่อ15ไร่ก็ได้ยูเรียแค่ลูกเดียวผสมสูตร สูตรจะช่วย ดึงช่วยชะลอความงามหรือการเขียวของข้าวเนี่ยไม่ให้มันไหลไม่ให้มันเด่นเกินไปซึ่งถ้ามันเด่นในฤดูร้อนเนี่ย พวกหนอนพวกแมลงเนี่ยมันจะชอบนะครับขนาด ภาพที่ท่านเห็นอยู่ดังกล่าวเนี่ย ใบเล็กๆนะครับมีความเขียวไม่มากเกินไปเนี่ย หนอนยังมาเริ่มวางไข่แล้วนะครับตั้งแต่อายุ18วันคิดภาพดูสิครับว่า ถ้ามันเขียวกว่านี้ เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ในเมื่อเราเพิ่งจะใส่ปุ๋ยรอบแรกหนแรก เราต้องมานั่ง เจออะไรครับเชื้อรานะครับเจอหนอนนะครับเจอไข่ มากกว่า กี่เท่า แล้วเราจะเริ่มกังวลในการใส่ปุ๋ย ฉะนั้น สังเกตใบข้าวต้นข้าวเป็นหลักนะครับว่าต้นข้าวใบข้าวของพวกท่านเนี่ย มีความเขียวแบบกลมกลืนกับธรรมชาติหรือว่าเขียวมากเกินไปถ้าเขียวมากเกินไปแบบเขียวจัดเลยนะครับ แบบมันไหลมันเขียวมันงามจัดแนะนำให้หา 16 20 0 บวกกับ 15 5 20 นะครับหรือจะบวกกับ 15 78 หรือจะบวกกับ 15 5 35 ก็ได้แล้วแต่พวกท่านหาซื้อปุ๋ยตามบ้านพวกท่านได้นะครับ ก็เป็นนั้นว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยก็มีเท่านี้แหละครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่าน ผสมนะครับสำหรับนาที่แบบเรามีกำลังทำไหวส่วนคนที่มีนาเยอะๆนะครับทำที 50-60 ไร่เนี่ย รอบแรกเลยนะครับรอบแรกเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ หาสูตร 2577 นะครับตาปุ๋ยทิพย์ เดี๋ยวผมขึ้น ไว้ให้ว่ามันเป็นปุ๋ยแบบไหนนะครับจะเป็นสูตรไหนก็ได้จะเป็น 2577 นะครับหรือพวก 1578 หรือคุณจะเอาแบบเพียวๆตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะครับ 15 5 20 15 5 35 อะไรพวกนี้ แต่เรื่องผลผลิตเนี่ย ผมก็ตอบคุณไม่ได้นะครับว่ามันจะได้ดีไหมมันจะได้ผลผลิตตามเป้าตามเกณฑ์ที่คุณอยากได้หรือเปล่าผมก็ตอบให้คุณไม่ได้ แต่ผมตอบคุณได้แน่นอนว่า ถ้าคุณใช้ปุ๋ยเหล่านี้ เรื่องแมลงเชื้อรามันจะกระทบน้อย นะครับหรือมันจะไม่เกิดเลย หรือการใช้ยาฉีดหลังใส่ปุ๋ยเนี่ย มันจะไม่พบเจอเรื่อง ที่ต้องมานั่งปวดหัวหรือว่าเก็บทีหลังเลยครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะปุ๋ยเคมีที่เราใส่ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมี เราก็ไม่ได้ผลผลิต ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีน้อย ผลผลิตเราก็ได้น้อย ซึ่งน้อยในที่นี้ก็ต้องมามองอีกว่ามันคุ้ม กับน้ำที่เสียไป คุ้มกับเงินคุ้มกับเวลาที่เสียไปหรือเปล่า กับคำว่าลดต้นทุน ส่วนตัวผมไม่ได้ ลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยเรื่องยาหรอกนะครับ ผมไปลดต้นทุนตอนช่วง ไถเองนะครับหมักเองนะครับ แล้ว ผมก็เลือกที่จะทำเองนะครับ ถ้าเราจะลดต้นทุนเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ย ผมมองว่าผมคงลดให้ไม่ได้นะครับตรงจุดนั้นเพราะว่าถ้าเราลดปุ๊บผลผลิตเราลดตาม เราก็มองว่ามันอาจจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้น้ำชลประทาน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ